สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่Som Som-o-o chanaw นะคะ วันนี้เราจะเปลี่ยนบรรยากาศมาเป็นหน้าห้องของเราเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำสกุชี่ที่ซื้อใหม่ แบบใหม่นะคะ เพราะว่า อันเดิมนะคะ เราพูดเบาไปหน่อยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ในถุงนี้นะคะ แล้วก็มีสกุชี่ที่ซื้อใหม่เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอเค อันแรกนะคะ ก็จะเป็นกระต่ายนะคะ ไม่สโลนะคะ แต่ว่าด้านหลังแข็งมากเลยค่ะ ชิ้นละ 20 บาทนะคะ มีพวงกุญแจให้ด้วยนะคะแถมแพ็กเกจมาด้วย มีสีเหลืองแล้วก็สีฟ้าด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันเลยนะคะ อันต่อไปนะคะ ก็จะเป็นนะคะ ปลาทายากินะคะ นี่ค่ะปลาทายากินะคะ ซื้อมาใหม่ๆเลยนะคะตำหนินางขึ้นไวมากนะคะ คือนางบอบบางมากเลย ดู หางมันดู โอเค เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันเลย อันต่อมานะคะ ก็จะเป็นนี่เลยค่ะ ซื้อมาแล้วนะคะ แต่ก็ไม่ได้รีวิวค่ะ นี่โลไลท์มากเลยนะคะ ตาเป็นรูปหัวใจนะคะ ปาก <gasps> ด้านหลังนะคะจะเป็นขรุขระขรุขระนะคะตำหนินะคะ ก็มีตำหนิจากโรงงานด้านหลังด้วยพวงกุญแจหลุดไปแล้วนะคะ ไปดูอันต่อไปกันเลยนะคะ โอเค อันต่อไปนี้ก็ซื้อมาใหม่เลยนะคะ เป็น แพนด้าบันนะคะ เป็นตัวผู้ชายนะคะ นี่ค่ะน่ารักมากเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันเลยนะคะ อันต่อไปกันนะคะ ก็จะเป็นหัวเห็ดแมวนะคะ ดูเก่ามากเลย นี่นะคะ นี่ค่ะ ที่ตั้งชื่อมันว่าหัวเห็ดแมวก็เพราะว่าด้านหลังมันเป็นหยึกเยือกยึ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 กยืยึกยืเหมือนเห็ดนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันเลยนะคะ อันต่อมานะคะก็จะเป็นไอตัวนี้เลยค่ะ เป็นคล้ายๆกูเดธรรมะนะคะ หน้าสีเขียวนะคะ สโลมากแล้วก็ตำหนินะคะตรงนี้ด้วย แล้วก็ตำหนิจากโรงงานตรงนี้นะคะ แล้วไปดูชิ้นต่อไปกันเลยนะคะ ชิ้นต่อมานี่นะคะก็จะเป็นนี่เลยค่ะ แก้วมังกรนะคะตำหนิจากโรงงานนางเยอะมากเลย เราไปดูชิ้นต่อไปกันเลยนะคะ ชิ้นต่อมานะคะก็จะเป็นนี่เลยค่ะ เป็น มะเฟืองนะคะ นี่ค่ะสโลมาก นี่ คือสีมันสดใสมากเลยอ่ะมันร่าเริงจริงไหมร่าเริงค่ะร่าเริงเข้าไว้ค่ะ <laughs> มากไปแล้วนะคะต่อไปไปดูอันต่อมากันเลยนะคะอันต่อมาเนี่ยนะคะก็จะเป็นอันนี้เลยค่ะเป็นหมีนะคะ อันนี้กลิ่นหอมนะ เพิ่งซื้อมาวันนี้เลยนะคะอันนี้ซื้อไป2วันที่แล้วนะคะ อันนี้ซื้อมาวันนี้นะคะไอ้พวกนี้นะคะซื้อมาวันนี้นะคะนี่ค่ะอันนี้หอมนะคะ อันนี้หอมกว่าอันนี้ค่ะกลิ่นคล้ายๆกันมากเลยนะคะแต่กลิ่นอันนี้แรงกว่านะคะนี่ค่ะ แท็กนะคะแท็ก Good by Good นะคะนี่ค่ะ ตรงนี้เป็นสีทองนะคะสายมันนะคะ ของญี่ปุ่นเลยแพ็กเกจมันน่ารักฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้งกระดิ่งแมวมากเลยนะคะ ต่อไป เป็น แมวแบบนี้นะคะเป็นปลาหมึกย่างนะคะนี่ค่ะ นี่อันนี้ก็ซื้อมาวันนี้นะคะเดี๋ยวยกตัวอย่างอันที่ซื้อมาวันนี้ก่อน นี่ค่ะก็จะเป็นอันนี้นะคะปลาหมึกนะคะตำหนิซื้อมาวันนี้ก็ตรงนี้นะคะตรงนี้ก็มีค่ะ นี่ แล้วซื้อมาวันนี้อีกอันหนึ่งก็จะเป็น แพนด้าบันนะคะแล้วก็ มะเฟืองนะคะ ค่ะก็หมดไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะทุกคน กับเจ้าสกุชี่แท็บวันนี้นะคะ บ๊ายบาย ลาก่อนนะคะทุกคนวันนี้เปลี่ยนมุมบรรยากาศมาเป็นหน้าห้องน้ำเลยนะคะ ค่ะนี่คือประตูห้องนอนของฉันนะคะส่วนนี้นะคะคือห้องนอนของพี่นะคะเป็นรูปไม้กางเขนเลยนะคะ โอ้โหฟองอากาศเยอะเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวไล่ฟองอากาศออกก่อนนะคะแต่มันก็ไม่ไปสักทีนะคะ ค่ะทุกคนบ๊ายบายนะคะ บ๊ายบาย ฉันเชื่อศาสนาคริสต์เข้าใจ